เราจะมารีวิวโรงแรมติดกับพีระมิดในราคาคนละไม่เกิน สองร้อย บาทกันนะครับ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะไปโรงแรมที่ใกล้กับพีระมิด ชื่อโรงแรมว่า Comfort Pyramid Inn ตอนนี้ผมมากับนี่ครับ บังแอน แล้วก็ บังบูเซนครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลย <laughs> กุลซีครับ วันที่เช็คอินเวลาเที่ยง วิธีการจองโรงแรมผมจะจองในแอป Agoda นะครับ ตอนนี้ผมอยู่บนรถ Uber เพราะว่าถ้าเกิดแท็กซี่ ถ้าเกิดว่าเป็นนักท่องเที่ยวด้วย ก็จะขึ้นราคา อยู่อียิปต์ใช้ Uber ดีสุด หรือว่าจะใช้ม้าเกวียนก็ได้ที่นี่มันยังมีม้ากับลาวิ่งอยู่ตามถนนนะครับ ตอนนี้เราก็ลงมาแล้วนะครับ แล้วเราก็เดินไปโรงแรม นะครับ
السلام عليكم.
عليكم السلام. China?
ไทยแลนด์
Thailand.
ชบ اسمك ايه؟
กูดา
Buddha.
اسمي فوزي.
Fauzi.
กุรซี
Kursi? Really?
อ่าเล่นลีเล่นลีเล่น
Come to Egypt.
ถึงแล้วนะ
Close planning to go last June.
ชั้นดาดฟ้าของที่นี่นะครับ เจ้าของพาขึ้นมาดูข้างบนก่อน
ไม่ไปถึงนักท่องเที่ยวคนอื่นอ่ะ
เอ้ย
Welcome to Egypt. My name is Guda, Guda Al-Kumati.
ไอ้ เอ้ย
In Thailand. So beautiful.
ผมก็จ่ายค่าห้องไปแล้วนะครับ สามร้อยเจ็ดสิบห้า ปอนด์ เป็นห้องสี่คน รวมอาหารเช้าด้วย เดี๋ยวรอพรุ่งนี้เช้าว่าจะเลี้ยงอะไร ห้องสิบเอ็ด มาถึงแล้วนะครับ สำหรับห้องสี่คนเป็นห้องใหญ่ ที่นอนหนึ่งสองสามสามที่นอนแล้วก็มีตู้เย็นตู้เย็นตัวเล็กแล้วก็มีโต๊ะสองตัวแอร์นะครับก็มีตู้ตู้แขวนเสื้อผ้า มาดูมีเคาน์เตอร์ไมโครเวฟให้ นะครับส่วนห้องน้ำ มีอ่าง กระจก ฝักบัว ชักโครกเครื่องทำน้ำอุ่น ราคาสามร้อยเจ็ดสิบห้าปอนด์รวมอาหารเช้ากับ Wi-Fi แล้วก็แอร์แล้วก็มีทีวีด้วยนะครับ
For old time's sake. As time goes by. It's been a long time.
เอาละครับหลังจากที่เช็คอินแล้วก็พักผ่อนกันแป๊บหนึ่งนี้เราก็กำลังจะไปหาอะไรกินนะครับตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงกว่าแล้วเพราะว่าในห้องไม่มีน้ำก็ไม่มีถ้วยจาน
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วไปนี้ อ่ะลองขายดู
นี่มีตู้กดน้ำ
ไม่ใช่แนวไว้
โรงแรมจะอยู่ในซอกหน่อยนะครับ สังเกตป้าย
เข้าเฟรมบ้างดิ เอ้ย
One hour later.
อะไรทำอะไรอ่ะ
ช่วงเนี้ยนักท่องเที่ยวมันน้อยเราก็ต้องเป็นพนักงานเองก็ทำตัวเป็นเจ้าของกิจการแล้วก็ดูวิวไปพีระมิดช่วงนี้โควิดมันมาเนาะ
เออ
ช่วยช่วยเหลือตัวเองกันไปก่อน
มีลูกค้ามานอนในโรงแรมกี่คนแล้วครับตอนนี้
มีมีแต่ว่ามีน้อยมากเลยครับ
ไปซื้อตอกินมานะครับ
กินรับมา
บ้านเราก็เรียกว่ามักกะโรนีนั่นเอง
ตอนกินรับมา
ก็ตอกินเนื้อรสชาติดีครับ
คิดยังไงกับบรรยากาศนี้ครับอ๋อครับผมคิดว่าเพียงไม่กี่ร้อยแต่เราได้วิวหลักล้านดูดูวิว
เออ
ผมน่ะผมตอนเนี้ยคิดว่าผมย้อนไปในอดีตผมคิดว่าผมเป็นฟาโรห์นั่งปุ๊บแล้วก็ให้คนงานไปสร้างพีระมิด เฮ้ยเอาหินไปประกอบดินู่นนู่นนู่นหินก้อนนู้นยังไม่เต็มไปไปไปอย่าอู้อย่าอู้
ไหนสฟิง
ต้นไม้มันบังอยู่ตัวจริงมันไม่ใหญ่มากสามร้อยเจ็ดสิบห้าปอนด์ก็ตกเป็นเงินไทยเจ็ดร้อยห้าสิบที่คนมาครับยินดีต้อนรับเชิญเชิญเชิญ ฝรั่งปะ เผ็ดเลยทีเดียวเชียว ใช้ได้ อันฮับดุลละต้องขอขอบคุณเพจ
เดอะเจอร์นี่เด็กทุน
เขามาแต่เขาคนละวิวกับเราขอบคุณมากครับซึ่งเขามีโชว์ไฟแต่ว่าวิวเนี่ยสวยเนี่ยดวงอาทิตย์กำลังตกพีระมิดชื่ออะไรนะแล้วก็
อืม คูฟูคาเฟ่
อากาคาเฟ่อันเล็กอ่ะ
อีน
จริงป่ะ
คาเฟอีน <laughs> อันนี้คาฟูโลตัสบิ๊กซี
มันคุ้นๆนะเนี่ยตอนเรามาเราก็มาเส้นลาดพร้าวรถติดนิดนึงผ่านหลายเส้นเลย
เมื่อกี้ก็ผ่านคลองประปา
ผ่านของเปรมไม่มีสาระเลยอ่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่บน rooftop นะครับ มานั่งชมพีระมิดเรืองแสง เขาจะชมตั้งแต่ทุ่มหนึ่ง แต่ไม่รู้ว่าจะจบประมาณกี่ทุ่ม เสียงมันจะไม่ค่อยได้ยินแต่ถ่ายรูปสวยครับ ตอนพีระมิดเรืองแสง เขียวเหลืองแดง เอาว่าตรงนู้นสว่างหมดเลย
เออ เอ้ยดูดูสฟิงค์โอ้ยดับ
หมดแล้ว น่าจะจบแล้ว
เดี๋ยวเรา
สำหรับวันนี้ก็กินชาเสร็จเรียบร้อย ก็ลงมาเข้านอนแล้วก็พรุ่งนี้ไปกินอาหารเช้า ก็น่าจะเป็นอาหารพื้นบ้านธรรมดาทั่วไป ก็เดี๋ยวจะกลับไคโรพรุ่งนี้เช็คเอาท์สิบโมงนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ
ปิดไฟได้แล้วไปนอนตรงนู้นเลยไปไป ไปเลย
The next day.
อรุณสวัสดิ์นะครับคุณผู้ชม เมื่อคืนนอนยังไงบ้าง
แอร์เย็นมากครับ
เมื่อคืนผมได้ยินเสียงเรือดำน้ำ เช้านี้ครับ ตอนนี้ก็รออาหารเช้า ให้เราเลือกว่าจะเป็นแซนด์วิชหรือว่าจะเป็นเตาะมียะ อาหารพื้นบ้านที่นี่ local food really good นี่นะครับ อาหารเช้า
เป็นไฟ
เราเลือกเตาะมียะ
กินผัก
เตาะมียะมีสามไส้ อันนี้ไส้ผักกับเฟรนช์ฟราย
แล้วก็
แล้วก็อันที่สองโฟนถั่วบด อันที่สามเตาะมียะเหมือนกัน อาหารเช้าครับ กับบรรยากาศ
มันเป็นเอชแบบชามี่มันใส่มันในชามไงก็เลยเป็นชามี่อ่ะเรา
อ่า เป็นไงรสชาติ
ทำดีละข้าวผักไงจืดๆแหละสมาม
อะไร
<laughs> ไอไลไอไล
Like, try this one.
ฮาลาวาสฮาลาวาสเนี่ย
حلاوة and قشطة عسل.
อือหืออือหือส้มอร่อย
นี่อะไร
ฮาลาวาสหวาน
ไหน
หวานเจี๊ยบดูดิ
มันมีน้ำผึ้ง
มีน้ำผึ้งด้วยเนี่ย
อ๋อ
หวานแล้วหวาน